ละครชีวิตรัก แวมไพร์รอรักตอนที่ 4 จากความเดิมตอนที่แล้ว โอลิเวอร์ สามีของมรกตถูกนิโคลัส น้องชายฆ่าตายทำให้มรกตต้องวิ่งหนีสุดชีวิตพร้อมกับเอลิเซียลูกของเธอ แล้วมรกตก็วิ่งหนีสุดชีวิต มีนิโคลัสกับนิโคตามล่า แต่โชคดีที่เธอพาตัวเองหลุดพ้นจากป่าอาถรรพ์มาได้ หญิงสาววิ่งมาถึงบ้านของมาคัส เธอเคาะประตูห้องของเขาด้วยความร้อนรน มาคัสคะ เปิดหน่อย มาคัส ช่วยฉันด้วย เปิดหน่อยค่ะ มาคัส ตอนนั้นเขากำลังจะเข้านอน เขาเปิดประตูออกมาด้วยความหงุดหงิด ที่ดึกป่านนี้แล้วใครยังมาเคาะประตู แต่พอเห็นว่าเป็นใครเขาก็ตกใจมาก มรกต คุณหายไปไหนมา หลายปีแล้วนะ ฉันฝากลูกด้วยนะคะ มาคัส แล้วก็กล่องเขี้ยวมังกรนี่เอาไว้ให้เขา เมื่อไหร่ที่เอลิเซียอายุ18ค่อยเปิดมันออกมา แล้วคุณล่ะ จะไปไหน ฉันบาดเจ็บ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ขอโทษสำหรับทุกอย่างด้วยนะคะ มาคัส ฝากลูกด้วย ส่งแกให้กับคุณแม่ของฉันด้วยนะ เดี๋ยว มรกต เดี๋ยวก่อน ว่าแล้วมรกตก็ขาดใจตาย ท่ามกลางความตกใจของมาคัส เขาตกใจมาก โดยเฉพาะเมื่อเห็นเด็กที่มรกตฝากเอาไว้ โธ่ น่าสงสารจริงๆ เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ มรกต ชายหนุ่มมองเด็กหญิงเอลิเซียด้วยความสงสาร ในตัวเด็กหญิงมีจดหมายที่มรกตฝากไปให้แม่ของเธอ ทางด้านทับทิม แม่ของมรกตตื่นขึ้นมาตอนเช้าด้วยความรู้สึกหดหู่ นานมากแล้วที่ลูกสาวคนเล็กหายตัวไป มีเสียงเคาะประตูจึงรีบไปเปิด ทับทิมตกใจที่เห็นมาคัส แกมาทำอะไรที่นี่ อย่ามายุ่งกับครอบครัวของฉันอีกนะ อาทิตย์ที่แล้วมรกตมาหาผมครับ ฮะ มรกตเหรอ อยู่ที่ไหน ลูกสาวของฉันอยู่ที่ไหน เธอตายแล้วครับ คุณป้า แต่ผมไม่สามารถเอาศพของเธอมาได้ อะไรนะ ตายแล้ว หมายความว่ายังไงที่บอกว่าลูกสาวฉันตายแล้ว เธอมาพบผมครับ พร้อมกับเด็กคนนี้ เธอมีจดหมายมาให้คุณป้าด้วย ทับทิมแทบเป็นลม เมื่อได้ยินว่าลูกสาวตัวเองตายแล้ว และยิ่งอยากเป็นลมขึ้นมาอีก เมื่อเห็นจดหมายลายมือของมรกตที่บอกว่าเด็กหญิงเอลิเซียคือลูกสาว หนูฝากลูกด้วยนะคะแม่ หนูขอโทษสำหรับทุกอย่าง กล่องของขวัญที่ติดตัวมากับเอลิเซีย ให้เขาเปิดได้เมื่ออายุ18 ปีเท่านั้นนะคะ อย่าให้เขาเปิดก่อนเวลา รักแม่นะคะ มรกต ทับทิมกลืนน้ำลาย มองเด็กหญิงตัวน้อยแล้วมั่นใจว่าจะต้องเป็นหลานแท้ๆของตัวเองแน่นอน ส่วนเพชรวันนี้กลับบ้านมาอย่างอารมณ์ดี แต่พอรู้ว่าน้องสาวเอาลูกมาฝากให้แม่เลี้ยงก็หัวเราะเยาะหยัน <laughs> เห็นไหมคะแม่ หนูบอกแล้วว่านางมรกตมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่มันใจแตกหนีไปกับผู้ชาย นี่ผู้ชายคงไม่เอาสินะ ถึงได้สมสารเอาลูกมาฝากคุณแม่ไว้ น้องตายแล้ว น้องตายแล้วได้ยินไหมเพชร อะไรนะคะ ตายแล้วเหรอ เพชรตกใจ แต่ก็ไม่ชอบใจหลานสาวคนนี้อยู่ดี หญิงสาวเบ้ปากเมื่อเห็นหน้าหลานสาว นางเด็กปีศาจเอ้ย อย่ามาว่าหลานแบบนี้นะเพชร แล้วคุณแม่แน่ใจได้ยังไงคะว่าเป็นหลานของคุณแม่ หน้าตาก็ฝรั่งจ๋าแบบนี้ จะเป็นลูกใครก็ไม่รู้ แต่แม่มั่นใจ เด็กคนนี้หน้าเหมือนมรกตมาก มากเหลือเกิน ผิดแค่มีดวงตาสีฟ้าเท่านั้น ทับทิมมองหลานสาวอย่างเอ็นดู เด็กคนนี้เธอจะเลี้ยงให้ดี ไม่ให้เหมือนมรกต เด็กหญิงเอลิเซีย ได้เติบโตขึ้นมาในบ้านของตากับยายเหมือนเด็กปกติทั่วไป เธอเป็นเด็กเลี้ยงง่าย อารมณ์ดี และมักจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนในครอบครัวเสมอ ยกเว้นก็แต่กับป้า ที่ไม่ว่าจะทำอย่างไร เด็กหญิงก็ไม่สามารถทำให้เพชรรารักและเอ็นดูได้ ตอนนี้เด็กหญิงอายุ10 ขวบ ทุกคนเฝ้ากังวลว่าจะมีพฤติกรรมเหมือนมรกตหรือไม่ แต่ก็ยังคงปกติทุกอย่าง เพชรามีลูกสาววัยไล่เลี่ยกัน อายุห่างกับเอลิเซียแค่ปีกว่าๆ เด็กหญิงชื่อน้ำหนึ่ง เป็นที่รักของตากับยายเช่นเดียวกันกับเอลิเซีย แต่เด็กหญิงน้ำหนึ่งค่อนข้างเอาแต่ใจ เพราะถูกแม่เลี้ยงมาอย่างตามใจ เอามานะ เอามานะ พี่เอลิเซีย ไม่ได้ ของเอลี่นะ แต่เขาอยากได้ เอาตัวนี้ จะเอาตัวนี้ น้ำหนึ่งยื้อแย่ง แต่เอลิเซียไม่ยอมให้ เพราะพี่ตุ๊ดตู่เป็นตุ๊กตาตัวเดียวที่เธอมี และเธอก็รักมันมาก ของหนึ่งมีตั้งหลายตัวแล้ว ให้พี่เถอะ เอามานะ นางคนไม่มีแม่ เอลิเซียได้ยินน้องด่าแบบนั้นก็ร้องไห้ลั่นทำให้ทับทิมรีบวิ่งออกมา อะไรกันลูกร้องไห้ทำไมเอลี่ ทับทิมวิ่งมาดูแล้วดุน้ำหนึ่ง ทำไมต้องแย่งของพี่ตัวเองมีตั้งหลายตัวนะน้ำหนึ่งนี่ หนึ่งเกลียดคุณยาย คุณยายรักเอลี่มากกว่าหนึ่งคุณยายรักนางตาปีศาจนี้มากกว่าหนึ่งคอยดูนะหนึ่งจะฟ้องแม่จะให้คุณแม่ตีเอลี่ให้ตายไปเลย แล้วเด็กหญิงก็วิ่งหนีไป ทับทิมมองตามหลังแล้วส่ายหน้า เด็กอะไรปากร้ายอย่างนี้ คุณยายคะทำไมเอลี่ไม่มีแม่ คำถามสั้นๆแต่กินความหมายลึกซึ้งทำให้ทับทิมกลั้นน้ำตาเอาไว้ แม่หนูอยู่บนสวรรค์ไงจ๊ะเอลี่แม่เขากำลังมองหนูอยู่รู้ไหมเพราะฉะนั้นเอลี่จะต้องเป็นเด็กดีขยันเรียนหนังสือแม่จะได้ภูมิใจ รู้ไหมจ๊ะ ค่ะคุณยายเอลี่จะเป็นเด็กดีค่ะ ทางด้านเอลี่วันนี้ก็ไปโรงเรียนกำลังเรียนวิชาศิลปะกับครูการดาซึ่งครูการดาเป็นหลานห่างๆของทับทิมจึงได้รับมอบหมายให้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของเอลิเซียว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ เพราะตอนที่มรกตเริ่มมีอาการแปลกๆก็อายุเท่ากับเอลิเซีย นักเรียนจ๋าครูให้วาดรูปสัตว์ที่ชอบนะ ครูการดาสั่งให้วาดรูปเด็กคนอื่นวาดรูปหมารูปแมวแต่เอลิเซียกลับวาดภาพค้างคาวทำให้ครูตกใจมาก ครูให้วาดสัตว์เลี้ยงแสนรักทำไมหนูวาดค้างคาวล่ะคะเอลี่ มันสวยดีค่ะครูเอลี่ชอบมันมีปีกมีเขี้ยวเอลี่อยากเป็นค้างคาวค่ะ ทำไมหนูถึงชอบเป็นค้างคาวล่ะลูกดูสิเพื่อนคนอื่นเขาวาดสัตว์สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่ค่ะเอลี่ชอบค้างคาว นอกจากบินได้แล้วมันยังดูดเลือดได้ด้วยถ้าเอลี่เป็นค้างคาวเอลี่จะบินไปดูดเลือดคนที่แกล้งเอลี่ให้ตายทุกคนเลย เด็กหญิงบอกแล้วก็วาดรูปต่อครูการดาตกใจ เริ่มรู้สึกหวั่นใจว่าเอลิเซียจะมีอาการประหลาดเหมือนแม่ ใครกันจ๊ะใครกันที่แกล้งหนูจนอยากจะกลายเป็นค้างคาวไปกัดคอน่ะ แพรพลอยค่ะครู ถ้าหนูกลายร่างเป็นค้างคาวได้เมื่อไหร่ เอลี่จะไปกัดคอพลอยแล้วก็ดูดเลือดแพรพลอยให้หมดตัวเลยค่ะ โอ้ย ครูจะเป็นลม การดาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆรู้สึกกังวลกับพฤติกรรมลูกศิษย์คนนี้ขึ้นมาทันที จบไปแล้วนะคะสำหรับแวมไพร์รอรักตอนที่ 4 ค่ะ น้องๆชอบกันหรือเปล่าคะ ถ้าใครชอบแล้วเอาใจช่วยเอลิเซีย ให้เอลิเซียพ้นจากคำสาปเป็นแวมไพร์ดูดเลือด คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูที่ช่อง BBZ Gaming ด้วยนะคะ